สวัสดีครับ ผมนิ้วโป้ง อาทิตย์กิรติพิษ เจ้าของแฟนเพจนิ้วโป้ง Fundamental VI เพจด้านการลงทุนที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับ ปัจจุบันผมก็เป็นผู้บรรยายด้านการลงทุนให้กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ให้กับทางสถาบันทางการเงินต่างๆ กองทุน บริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็บริษัทประกันชีวิตต่างๆครับสำหรับคอร์สนี้นะครับ จะเป็นคอร์สทางด้านการลงทุนที่จะมาแนะนำท่านนักลงทุนนะครับ ในการเลือกหุ้นในเชิงปัจจัยพื้นฐาน ซึ่งผมจะเริ่มเล่าตั้งแต่เรื่องการอัปเดต การศึกษาการติดตาม ปัจจัยในการลงทุน ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วก็นักลงทุนต้องติดตามปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็อัปเดตข้อมูลเพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่าตอนนี้มันเป็นรอบของการลงทุนแบบไหน มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะ risk off นะครับ การลดความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นลง หรือเป็นช่วงที่เราจะ risk on คือเปิดรับความเสี่ยง เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่การพิจารณาเลือก good stock การเลือกหุ้นว่าหุ้นดีคือเลือกยังไง อะไรคือ mega trend อะไรคือการวิเคราะห์อุตสาหกรรม และอะไรคือการคัดเลือกหุ้นด้วยปัจจัยเชิงคุณภาพ แล้วก็จะนำไปสู่เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการอ่านงบการเงินให้เป็นนะครับ ว่างบการเงินที่สำคัญเนี่ยมันมีงบการเงินอะไรบ้าง งบกำไรขาดทุน งบดุล งบกระแสเงินสด แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงิน ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ในหลักสูตรการลงทุนนี้ครับ